เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยเลยแล้วกันนะครับผมอยู่กับผม Teelek ในเกม LINE Rangers กันอีกเช่นเคยนะครับก็วันนี้เนี่ยเป็นวันที่พิเศษวันหนึ่งนะครับเนื่องจากเป็นวันที่เกมอัปเดตนะ ซึ่งผมก็ได้ลองเข้าเกมแล้วนะครับก็มีแจกตั๋วแจก อ่ารับไปแล้วนี่หว่าหน้าต่างแบบนี้นะครับก็ ไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไรนะแต่ว่าก็ดูเก๋ดีนะครับผม แล้วหลังจากที่อัปเดตมานี้ก็มีหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเรื่องไฟล์ที่หลุดออกมาจากตัวเกมนะครับเป็นไฟล์เสียงนั่นเองนะซึ่งตรงนี้เนี่ยมีหลายคนวิเคราะห์กันว่า อาจจะเป็นเรื่องชาแมนคิงกันหรือเปล่านะครับซึ่งคุณดีเคเรนเจอร์เนี่ยก็ได้มาเฉลยแล้วนะครับว่าเป็นชาแมนคิงจริงๆนะครับซึ่งผมบอกตามตรงว่าจากที่ผมใบ้มาตลอดเนี่ย คำใบ้มีหลายๆคำใบ้ที่ไม่ตรงมากๆนะครับแล้วก็จริงๆผมคาดหวังกับโคลาโบเดือนมิถุนายนมากนะ ผมถึงได้ลองลองตั๋วมาถึงสองร้อยสี่สิบหกใบนะครับ ผมไม่สุ่มหนอนแสงไม่สุ่ม เอ่อบาวนักร้องไม่ใช่นักร้องคือผมต้องการโคลาโบเดือนหน้ามากนะแบบคาดหวังว่ามันจะดังอะไรอย่างนี้นะครับสรุปเป็นชาแมนคิงนะเรื่องนี้ผมก็ได้ยินมาเหมือนกันนะ มีน้องมาบอกว่ามันสนุกมากนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ไปดูอืมตามมานะครับผมไม่ได้ดูแล้วก็เคยได้ยินชื่อมันผ่านนะครับตามที่ ที เค Ranger บอกเลย เป็นตำนานปลาหมอนะครับ ก็ถือว่าดังไหมผมว่ามันก็ดังนะครับดังตามที่คุณ ที เค Ranger บอกเลยนะแต่ว่า เหมือนมันมีกระแสเรื่องที่ว่าโคลาโบเดือนมิถุนาเนี่ยมันดังมากนะครับ ดังแบบโอ้โหดังแบบวัวตายควายล้มดังที่สุดเลยอะ แล้วผมก็มโนไปไกลมากนะครับว่ามันจะต้องเป็น My Hero Jujutsu Kaisen Sword Art Online นะครับสรุปไม่ใช่นะเป็นชาแมนคิงนะครับ ซึ่งแบบโอ้โหวันนี้เนี่ย จะมาสุ่มหาหนอนแสงกันดีกว่านะครับ เพราะว่าโคลาโบเดือนหน้าเนี่ยที่ผมเก็บมาผมต้องการจะสุ่มหาโคลาโบดังๆที่ผมเคยดูนะครับส่วนเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่ามันไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะแล้วผมก็ ไม่เคยดูด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็จะมาสุ่มหาหนอนแสงดีกว่านะเพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างเก่งเลยนะครับในเรื่อง skill เนี่ย พอใช้ได้นะครับเก่งแต่เรื่อง ความถึกนี่ ถึกจริงนะครับ โหดจนตำนานใช้กันทุกทีมเลยนะ เดี๋ยวต้องหาได้แล้วแบบวันนี้สุ่มสักสี่สิบใบนะครับ มา อู้นี่นะครับ อันนี้เป็นหน้าต่างใหม่นะมันจะเป็น เอ่อแบบนี้นะผมว่ามันก็ดูดีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มสี่สิบใบนะครับ มาดูว่าจะมีบาวมายากลหรือหนอนแสงออกบ้างหรือเปล่านะ มา โอ้จริงๆเสียดายนะอยากให้แบบการ์ตูนดังๆมานะครับ ป้าบตัวนี้ เกลือเลยทีเดียวมาอีกห้าใบนะครับ ห้าใบนี้จะได้หรือเปล่าหนอนแสงหนอนแสง บาวมายากลก็ได้อาจจะไปใส่ในกิลวอลนะครับ อืมมูลธนูนะตัวนี้ก็เป็นตัวกันบินแต่ว่า เป็นตัวที่เก่าแล้วนะครับ ก็แนะนำว่าใช้ตัวการบินตัวอื่นดีกว่า มา รอบนี้เป็นไง อู้เจ็ดดาว ผมกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย ผมเอาตั๋วมาย่อยจริงๆนะเนี่ย เดี๋ยวผมขอดูโอกาสก่อนนะครับ โอกาสก็ตัวละ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ รวมกันเป็น สามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะเอา สามเปอร์เซ็นต์ ไปหาร หนึ่งร้อย นะครับ ก็จะได้ประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ เอ้ย สามสิบสาม แล้วก็เอา สามสิบสาม เนี่ยไปคูณห้านะครับ ก็จะได้ เอ่อ จำนวนตั๋วที่เราต้องเปิดหานะ ถึงจะได้มันมาแบบ ตามเปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้เราเปิดไปกี่ตั๋วแล้วเนี่ย ประมาณ ยี่สิบ ตั๋วนะครับ สามสิบสามคูณห้าก็ต้อง มันก็จะได้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ตั๋วนะครับ ซึ่งถ้าผมสุ่มไปสุ่มไปถึงตอนนั้นเนี่ย ผมอาจจะได้มาสักตัวหนึ่งนะ อืม แต่ผมคงไม่สุ่มถึงตอนนั้นนะครับ เพราะว่าถึงโคลาโบเดือนหน้าจะไม่เก่งเนี่ย แต่ว่า เอ้ย ไม่ใช่ ถึงโคลาโบเดือนหน้าเนี่ยจะ ไม่ดังนะครับ แต่ว่า อาจจะเป็นตัวที่เก่งก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ต้องดองตั๋วต่อไปนะครับ โอ้โห อุตส่าห์มาสุ่มมา ไม่คิดจะให้กันหน่อยหรอ อีกสองครั้งนะครับ มา สิบใบสุดท้ายนะครับ ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะ จริงๆอยากให้มานะครับ แต่ถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไรนะ ผมก็ ไม่ได้ต้องการใช้ขนาดนั้นนะ แค่มาสุ่มแบบเผื่อได้ โอ้โห ตัวนี้ โอเคครับ ห้าใบสุดท้าย สุ่ม สุ่มตัวนี้ก็ได้นะ แต่ว่า เออผมมีหมดแล้วไง มาสุ่มตัวนี้นะครับ ผมยังไม่มีสองตัวนี้ มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับ มาดูกันดีกว่า โอเค ผมจะลองปิดตาดูนะ อ่ะ เดี๋ยวผมปิดตาแล้วกันนะครับ โอเค เจ็ดดาวปะ แปดดาว อุ้ย ซูซาโนโอะ อะไรเนี่ย สรุปก็คือเกลือนะครับ อือหือ เสียดายอยู่นะ ไม่ได้หนอนแสง แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็ผมหนอนแสงก็เป็นตัวที่เก่งนะ แต่ว่าผมไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เลยนะครับ เพราะว่าทีมผมก็ดีอยู่แล้วนะ เดี๋ยวผมขอไปดูท็อปตำนานดีกว่านะครับ ว่าเขามีหนอนแสง อะไรยังไงกันบ้างนะ ขอดูลิต้านะครับ ลิต้าใช้หนอนแสงใส่ดาบง้าวนะครับ ไม่ใช่ง้าว ดาบคิคุจูนะครับ โอ้เกียร์วิ่ง คือเป็นตัวที่ดีมากๆเลยนะครับ skill ในติดดีข้ามหลังบ่อยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้มีความถึกนะ โอเค วันนี้ก็มาประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เพื่อนๆคิดยังไงกับเอ่อโคลาโบเดือนหน้าก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยเอ่อ รู้จักเคยได้ยินชื่อมันผ่านนะครับ ก็คือได้ยินจากน้องคนหนึ่งมานะ แต่ว่าเออผมยังไม่เคยดูเลยอะ่ะ ก็ลองมาคอมเมนต์กันดูได้นะครับ ว่าชอบหรือเปล่านะ ถ้าเกิดเดือนหน้าไม่เก่งเนี่ย ผมก็น่าจะเก็บยาวๆเลยนะครับ อาจจะไปสุ่มแสงมืดเดือนต่อไปนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย